เดี๋ยวพี่พีจะช่วยถ่ายด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ
มีเรื่องเกิดขึ้นคือความดันในหูไม่เท่ากันเว้ย หูก็ยังคงไม่ได้ยินนะหรือว่าจริงๆฉันอาจจะเป็นคนที่หูได้ยินข้างเดียวตลอดไปไหมเมื่อกี้ตลกมาก ก็คือหมอเป็นลูกศิษย์เลยอ่ะก็คือเขาเคยไปเรียนสดกับเรา คือจริงๆอ่ะคอนเทนต์มันมีแค่3รูปแบบ ไม่ว่าจะมีกี่อย่างอ่ะจะจบแค่3รูปแบบนี้ ถ้าทำ3รูปแบบนี้เคยทำละก็จะพอเข้าใจแบบไปแกะสูตรได้ว่าต้องทำยังไง ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ IT gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบายไม่น่าเบื่อไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอมอยากได้ 100,000 sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะเอ้ยไม่ใช่ ดอนเมืองนะคะ อยู่กับพี่พีพี่พีทักทายเร็ว ก็คือเดี๋ยวเราจะบินไปไหนนะ ไป ศรีสะเกษแต่ว่าต้องไปลงที่อุบลเพราะศรีสะเกษไม่มีสนามบินนะคะลงที่อุบลแล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งรถมารับพอดีว่ามีไปบรรยายทุกคนบรรยายแบบ2วันก็ไปบรรยายกับพี่สุดที่รักนะคะรุ่นพี่ท่านหนึ่งก็เขาก็อยากจะแบบหาคนไปบรรยายคนในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย ไป รับบทเช็คอินกัน วันนี้ก็เป็น Air Asia นะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็น vlog แรกที่จะทดลองใช้กล้องตัวนี้ มันคือ Insta 360 Go Ultra ที่ซื้อมาแล้วประมาณ เราเห็นว่าฉันซื้อมานานแค่ไหนแล้ว
เดือนแล้ว
เดือนกว่า แต่ว่าได้เลิกแล้ว ก็คือพยายามจะหาดูว่าจะไปเปิดซิงน้องใช้กับอันไหน แต่ว่าอันนี้คือเหมาะเหม่งต่างๆนานา เดี๋ยวบอกวันนี้ก็จะพาไปดูแบบยาวๆเลยนะคะว่ากินอะไรบ้างทำอะไรบ้าง อยากจะลองทำ vlog ที่แบบกินอะไรอยู่ยังไงโรงแรมเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะอุปกรณ์พร้อมแล้วเพราะปกติมันมีต้องใช้มือถือใช่ปะแต่เราใช้มือถือมันเหมือนแบบมันถือไม่ได้ตลอดอ่ะมันเป็น feel เราต้องทำงานเอิงเอยนู่นนี่แต่ฉันมีอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวพี่พีจะช่วยถ่ายด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ
อุ้ยดูดิ เลิศนะ ตอนนี้อยู่ใน gate แล้วนะคะทุกคนจะไปเดินทางแล้ว ตอนนี้เวลาเท่าไหร่อ่ะ นี่ เห็นเปล่า 15:48แล้ว ประกาศเกิดแบบฉ่ำมาก เรามีไปทำอะไรบ้างพี่พีเล่าให้ทุกคนฟังสิ
อืม
ตอนไปถึงเราทำอะไรบ้าง
ไปถึงก็นั่งรถก่อนแล้วก็เข้าโรงแรมแล้วก็ไปกินข้าว
กินข้าวแล้วเขาจะมีเลี้ยงข้าวด้วยนะคะแล้วสอนที่โรงแรมหรือสอนที่ไหนอ่ะ
เออไม่รู้มันนะ
ยังไม่รู้สถานที่ใช่ไหมยังไม่รู้สถานที่แต่ต้องไปแบบเตรียมการอาหารหรือจะบรรยายก่อน ใครที่อยากจะให้ไปบรรยายต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อได้นะฮะก็ มีงานบรรยายต่างจังหวัดเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าจะไปกินอะไรกัน แล้วก็ให้ดูบรรยากาศโรงแรมแบบสับ ถึงแล้วนะคะตอนนี้แต่ว่าตอนนี้อยู่ศรีสะเกษเพราะเมื่อกี้ไปลงเครื่องที่อุบลมาใช่ปะมีเรื่องเกิดขึ้นคือความดันในหูไม่เท่ากันเว้ยตอนนี้หูเนี่ยไม่ได้ยินแล้วปวดหูบนเครื่องมากแบบปวดมากตอนนี้ก็คือ เมื่อกี้ระหว่างทางมาเลยไม่ได้ถ่ายเพราะมันปวดมากแต่ว่าตอนนี้ถึงแล้ว โรงแรมเลิศอยู่เลิศอยู่ โรงแรมชื่อ Gallery Design นะคะแล้วก็เดี๋ยวมีไปกินข้าวเดี๋ยวพาไปกินข้าว 19:19 น.ค่ะตอนนี้เดี๋ยวไปดูห้องกันด้วยเดี๋ยวไปดูห้องกัน แม้เนี่ยอุปกรณ์ใหม่ มีกล้อง ก่อนที่นี้ไม่มีตอนนี้มีกล้องโอ้โรงแรมสวยเลยล่ะ เฮ้ยโอเค น่ารักน่ารักน่ารักก็คือตอนนี้หูไม่ได้ยินอ่ะข้างหนึ่ง งงมากไปกินข้าวเราจะคุยกับเขารู้เรื่องไหมก็ไม่มั่นใจ ทาดา ห้อง404ค่ะ
เตียงคู่เขาไม่ได้แปลว่าเตียงใหญ่
ก็ โรงแรมนะคะ อยู่นี่2 คืนจ้าเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้ว นี่เดี๋ยวนอนนี่นะคะแล้วก็ let's go ทุกกินข้าวค่ะ ถึงร้านแล้วขอดูเมนูหน่อย ร้านชื่อเสน่ห์ อร่อยมากอ่ะ จริง
อร่อย
อร่อยแบบ เป็นแบบอิตาเลียนเนาะอร่อยให้ดูอาหาร เนี่ยพิซซ่านี่กินแบบมันแล้ว มากับพี่นะคะ พี่ต้อม ดูเขาทำเมนูดิ เนาะ
อุ้ยทำเมนู
สติปลอยไหม <coughs> ตอนนี้เป็นเวลา 9:11 น.นะคะ ตื่นแล้ว จริงๆตื่นมาพักใหญ่แล้ว หูก็ยังคงไม่ได้ยินนะหรือว่าจริงๆฉันอาจจะเป็นคนที่หูได้ยินข้างเดียวตลอดไปไหมทีนี้เดี๋ยวเราจะ รับบทไปสอนนะฮะซึ่ง ดีมากเพราะสอนอยู่ตรงโรงแรมเลยไม่ต้องไปไหนไกลนี่พาไปดูเว้ยแสงธรรมชาติเขาเลิศนะโรงแรมเนี้ย ก็คือเดิน นิดเดียวถึง เลยเดี๋ยวไปดูซิว่าข้างในเขาแบบมีอะไรบ้าง ห้องประชุมไปอุ้ยหนาว หนาว ตอนนี้หนาวอะสัก20 องศาได้ไหมหรอ22หรอ
25
22 25 feel แอร์เวอร์แล้วตอนนี้หัวเริ่มปวด ฉันว่าฉันต้องไปหาหมอป่ะ อ๋อนี่เป็นผับ ชื่อ Roof Pub ก็คือมีผับอยู่ตรงนี้ด้วยเลย อันนี้ห้องสังฮีนะคะ แล้วคนมาพร้อมเบอร์ แล้วมาถูกเวลาหรือเปล่า
ถูกสิก็เรื่อง
อ่ะ ทุกคนดูดิ
มวย มวย
พี่พีทเราจะต้องต่อคอมต่ออะไรไง เว้ยแต่ที่ดูโอเคนะ ต้องเอาโปรเจคเตอร์ลงมา เลื่อนโต๊ะออกขอโต๊ะเล็กทุกคนเห็นปะ บนเวทีมันจะมีแบบ โต๊ะสีน้ำเงินอยู่ใช่ปะคือฉันนะเป็นคนยืนสอนเว้ยเป็นคนชอบยืนจะไม่แบบจะไม่นั่งจะดูแบบวิชาการเกินมันจะไม่เลิศ เดี๋ยวไปจัดที่สถานแป๊บหนึ่งเราเจอกัน สวัสดีครับพี่ผมมาตัดผมดัดผมครับ อ๋อโอเคอุ้ยน้องพอดีตอนนี้พี่มีโปรรีวิวอยู่ค่ะเดี๋ยวพี่ตัดแล้วก็ดัดให้ด้วยนะครับไม่คิดเงินเลยจะขอถ่ายคลิปได้ไหม โอ้พี่ไม่ไหวผมขี้อายครับไม่เป็นไรค่ะน้องๆใส่แมสได้นะ กำลังไปโรงพยาบาลค่ะ เมื่อกี้ หมอไม่ได้ยินนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าคือกลัวขากลับ มันจะระเบิดอีกรอบนึงมันจะแบบปึ้งอย่างนี้หรือเปล่า ก็เลย let's go to hospital ไปโรงพยาบาลสักแวบนะคะโรงพยาบาลชื่ออะไร ปินใช่ไหมจริงๆปินไปโรงพยาบาลพี่ต้อมไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
เป็นหุ้นส่วนใช่ครับ
ใช่ไหมปินไปโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลพี่ต้อม ไปโรงพยาบาลพี่ต้อมนะคะกูจะบ้ากูไม่คาดคิดว่ากูต้องไปโรงพยาบาลพี่ต้อม จนตอนนี้มิติใหม่เวอร์ไปโรงพยาบาล เกมค่ะ อยู่โรงพยาบาล โรงพยาบาลแล้ว
อืม
อยู่โรงพยาบาลแล้วรอเจอหมอรอเจอหมอ ต้องรู้แล้วหมอจะว่าไง กลัวฉันไม่ชอบไปโรงพยาบาลเลยเธอคิดว่าฉันป่วยเป็นหรือว่าฉันสำออย
อ๋อ
แรงมากเธอรู้ไหมเมื่อกี้ตลกมาก
อืม
ก็คือหมอเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์เลยอ่ะก็คือเขาเคยไปเรียนสดกับเรา
เหรอ
มา2 รอบใช่
เคยเรียนสดด้วยเหรอ
เคยเรียนสดด้วยประมาณ2 ครั้ง แล้วก็เคยซื้อคลาสออนไลน์คือเขามีอะไร Upper Class อะแต่เขาจำคำว่า Upper Class ได้แล้วบอกเขาแบบว่าคุณแอมนี่คุณแอมปะคะแล้วเธอฉันอยู่ไหนฉันอยู่ศรีสะเกษแต่ฉันเจอหมอที่เป็นลูกศิษย์มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยเวลาทำสร้างตัวตนเนาะมันส่งผลอะแล้วหมอ
คือ
คือหมอก็ดูแลดีอยู่แล้วแหละแต่นี้เขาก็แบบเขาก็ใส่ใจแบบ
อืม
ค่อยๆทำมากคุณแอมเจ็บไหมนี่หรือเปล่าแล้วเหมือนเขาก็รู้จักเราแบบแอมต้องนอนเยอะๆนะ อย่านู่นอย่านี่ต้องลดนู่นลดนี่อะไรเงี้ยแต่หมอบอกว่าเหมือนจะเป็นไซนัสแล้วหูชั้นกลางอักเสบ
อืม
แต่หูอันนี้ก็คือยังไม่ได้ยิน แต่หมอจ่ายยาให้จ่ายยาฉ่ำมากอลังการมากต้องกินยาเยอะมาก
อืม
เดี๋ยวนี้ต้องกลับไปสอนต่อใช่ไหม
ใช่บ่ายโมง
เราก็น่าจะไปสอนเรียนสัก15 นาที
เออ
แล้วก็ไปสอนต่อก็เป็นเรื่องตลาดถ่ายทำแล้วไม่ใช่เรื่องถ่ายทำอย่างเดียว ก็ใช้เวลาประมาณ
อืม
ฉันไม่ได้สำออยนะ มันมี
จ้าจ้าจ้า
หมอดูมาจริงๆว่าฉันปวดหู
จ้า
เรารับยาอยู่เรารับยาอยู่ ตอนนี้เข้าช่วงเวิร์กช็อปแล้วค่ะอันนี้ก็ดู เห็นไหม เขาก็จะแบบประชุม topic กันนี่ topic ถ่ายกันก็จะเป็นกลุ่มๆนะกลุ่มละ3กลุ่มละ เขาคิดเรื่องกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเขาก็จะไปถ่ายกัน เวลาที่เราสอนเขาอะได้ลงมือทำสมัยก่อนเวลาเราไปสอนเนาะเราก็จะสอนทฤษฎีอย่างเดียวก็จะไม่มีใครลงมือทำใช่ปะแต่เนี้ยก็คือเขาจะมีโอกาสได้ลงมือทำลงมือถ่ายลงมือตัดก็คือวันนี้สอนทฤษฎีไปแล้ว ให้ถ่ายพรุ่งนี้เราจะเอาคลิปตรงเนี้ยมาตัด ทุกคนก็จะได้เรื่องดีๆ ไปประมาณ3คลิปกันก็จะมีทั้งพากย์เสียงทั้งพูดสดแล้วจะให้เขาได้มีโอกาสได้ลองนะทั้งหมดเลยก็เวิร์กช็อปนะเดี๋ยว ให้ไปดูแบบบรรยากาศเก็บ footage ไปให้ดูค่ะ ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วในส่วนของวันแรกหูยังอื้ออยู่ไม่ได้ยินเลยเลย แล้วก็เหมือนพอกินยาตอนนี้ยมมากอะ feel ป่วยเวอร์ไม่ชอบเลยเวลาป่วยมันเหมือนแบบมัน low energy ในการไปสอนแล้วจริงๆก็ไม่เชิง low หรอกแต่มันเหมือนแบบ เราทำได้แบบมันปั๊บปั๊บปั๊บไม่เต็มที่เหมือนหายไปคะแนนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่าโอเคนะฮะก็สอนเสร็จไปละพรุ่งนี้จะเป็นวันของการ ตัดต่อเมื่อได้ถ่ายทำไปแล้วก็สอนเขาถ่ายยังไงใช่ไหมพรุ่งนี้จะต้องตัดกันต้องได้ทุกคนต้องได้3คลิป 3คอนเทนต์เลิศๆปังๆเลยเดี๋ยวจะไปกินข้าวนะคะเดี๋ยวเขาจะพาไปกินข้าว จิ้มจุ่ม แจ่วฮ้อนอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นอาหารอีสานนะจ๊ะจะกินกันแบบสับแบบใหม่แบบเลิศเลยวู้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนนี้จะไปกินข้าวแล้วคือตอนนี้4 โมงจะกินข้าวแล้วแล้วจะกลับมานอนยมในห้องแล้วแบบ ไม่ไหวต้องนอนยมแล้วไปเลยกินข้าวแล้วจะได้มานอนยมโอเคทุกคนเจอกัน ถึงแล้วนะคะร้านนี้เลยแขกบ้านแขกเมืองเขามากินร้านนี้กันบุ๋มเจ้าฮ้อน
ผมจะว่า ไง
เห็นไหมผสมอยู่อันแรกด้วยต้องเลิศแน่นอน เลิศมากเดี๋ยวพาดูกินอะไร นี่
360 Pro Ultra
คืออะไรครับ
ตัวใหม่ไง
ตัวใหม่
เหมือนของ
DJI อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ของอินสตา
ใช่ของอินสตา นี่เพิ่งเอามาใช้ครั้งแรกเลยซื้อมาเดือนกว่าแล้วของหายากมาก
ใช่ ขาดตลาด
ขาดตลาดสุดๆนี่นิด
ไม่มึงเนี่ยอัปเดตเป็น
FC อุปกรณ์เวอร์สายอุปกรณ์
คืออัปเดตอย่างเดียวมันไม่มีเงินซื้อแล้ว
<laughs>
ดูรีวิวไปเรื่อยๆ
โจทย์นี่คือให้ถ่ายสิ่งที่กินเย็นนี้เหรอ
ใช่ค่ะกินอะไรก็ได้ให้ถ่าย
ตอนแรกผมก็จะไปหุงข้าว
มีคนบอกข้อสอบใช่ไหม
คือจริงๆอ่ะคอนเทนต์มันมีแค่3รูปแบบไม่ว่าจะมีกี่อย่างอ่ะจะจบแค่3รูปแบบนี้ถ้าทำ3รูปแบบนี้เคยทำละก็จะพอเข้าใจแบบไปแกะสูตรได้ว่าต้องทำยังไง ร้านชื่ออะไรนะคะฝากร้านหน่อย
ร้านบุ๋มแจ่วฮอนค่ะ
อร่อยมาก
ขอบคุณนะคะ
อร่อยแบบอร่อยเลยนะฮะทุกคนอย่าลืมมานะฮะทักทายคนใน YouTube หน่อยค่ะ มีได้ออกหมดนะคะ กลับค่ะกลับ นี่ร้านนี้ร้านนี้ บุ๋มแจ่วฮอนอร่อยมากแจ่วฮอนก็อร่อยกินเล่นก็อร่อยทุกคนใครมาศรีสะเกษนะบุ๋มแจ่วฮอนนี่คือ the best เลยทีนี้เดี๋ยว ไปกินยาก่อน <laughs> แล้วบดกลับที่พักรับประทานยา1 เม็ดนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันกินยาค่ะ วันที่2จ้ะ อยู่กับพี่พีทนี่ การทำอะไรอยู่คะ ตัดคลิปไหนโชว์สิ นี่ตัดคลิปอยู่ ดิฉันก็กำลังนี่ คนเต็มเลยกำลังแบบ ตัดคลิปกัน แล้วเสียงเงียบมากเพราะเป็นวันที่2แล้วตอนนี้สอนตัดคลิปแบบนี่ใช้เวลา 11 โมง 10 โมงครึ่งสอนตั้งแต่ 9 โมงครึ่งจริงๆสอนเสร็จละแล้วก็ให้เขาทำแล้วเราก็จะแบบ คอมเมนต์สิ่งที่เขาทำไงเลิศเลิศเลิศเลยล่ะบอกเลยว่าเลิศเลยล่ะจังนี้ก็เก่งเหมือนกันนะฮะจบวันนี้ทุกคนต้องมี3คลิปรอดูรอดู รอดูสอนเสร็จแล้ว กินข้าวก่อนค่ะนี่ ชวบชวบ จะกินมาละพักหนึ่งร้านชื่อเลิศอีสาน เดี๋ยวคือเครื่องกลับแล้ว เดี๋ยวได้กลับแล้วกรุงเทพ is calling me เจอกัน แต่หูยังคงไม่ได้ยินนะคะ จะไปหาหมอมา การกินของเรายังไม่จบนะครับ นี่ อันดามันเขาพามากินต่อเป็นร้านแบบ ครัวซองต่างๆน่าบอกนะเป็นร้านดังนะแต่เสียงก็ดูเบานะดูไม่ดังเท่าไหร่ นี่แต่เขามีอันนี้ด้วย Hot Earth ชอบทานเบคอนเฮเลร้านนี้อร่อย อันนี้ต้องทำตามน้องคอนเทนต์น้องคอนเทนต์สั่งงานมา บอกว่า <coughs> ไปไหนก็ถ่ายมาด้วย <laughs> จะได้มีอะไรลง นี่เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ดูแลดีมาก ทีมหอการค้าเลิศสุดๆ อันดา9มีกี่สาขา สองสาขา แต่อันนี้คือ9สับสน บอกเลยว่าสับสน นี่รถมาแล้ว ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไปแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
ไปเจอกัน
สาธุทุกคนกลับกรุงเทพกันจ้า ถึงแล้วนะคะ สนามบิน เดี๋ยวกลับแล้ว ก็คือเดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่อง แต่ว่าต้องมาที่สนามบินอุบลที่เดิมนี่ไง อุบลราชธานีสนามบินเขาแบบอยู่ดีอะแก ดูสนามบินเขาดี ดีนะเว้ยเดี๋ยวไปแล้ว หัวกระเซอะหัวกระเซอะหัวกระเซอะ หัวกระเซอะหัวกระเซอะหัวกระเซอะโอเคทุกคน ไปแล้วครับ ถึงแล้ว สุวรรณเอ้ยไม่ใช่อะไรนะดอนเมือง ตอนนี้กี่โมง ทุ่ม 18 ทุ่ม 18ตอนนี้ต้องเคลียร์มาฝรั่งตลอดเวลาเพราะว่าหูด้านเนี้ย ไม่ได้ยินหูด้านเนี้ยก็ไม่ได้ยินตอนเนี้ยอื้อสองข้างเป็น feel อื้ออึง มาแล้วเป็น feel อื้ออึงตอนนี้รถมาแล้วนะคะ ก็นี่ก็คือคลิป vlog ของเราชอบไหมอ่ะถ้าชอบรู้สึกว่าฟังเพลินดีก็เดี๋ยวจะทำอีกนะคะแต่ถ้าแบบ feedback ไม่ดีก็อาจจะแบบไปทำให้มันสั้นลงเหมือนเดิมก็แอมและพี่พีทได้ลาทุกคนไปแล้วนะคะ ฝากบอกให้ subscribe เลย
ตัดตะไคร้
บอกชวน กดไลค์กดแชร์แล้ว
ไม่เอา
บอกให้มา subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืม subscribe ครับเร็ว
ไป
อย่าลืมมา subscribe นะคะบ๊ายบาย